ให้โยสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวัง KaiNoi วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยน รูปโปรไฟล์ช่องนะรูปปกช่องก็คือเมื่อวานก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันจางมันยังไม่พอใจเว้ย เราก็เลยไปนั่งวาดรูปใหม่มาเลยเว้ย เราใช้เป็นรูปนี้ เฮ้ย โอ้ มันเห็นแค่นี้เหรอวะ โอเคไม่เป็นไรทุกคน แต่เอาจริงๆอยากให้เห็นถึงตรงตานกเว้ยเอ้ยไม่ใช่ตานกมันคือตาไก่ แต่ไม่เป็นไรหรอกแบบนี้แหละ ไป แบตก็จะหมดนะฮะแบตเหลือ 15% มาเรามารอดูโปรไฟล์ใหม่ของเรากัน ก็คือรูปนี้ที่เปลี่ยนเมื่อคืนก็ ทำอันนี้คลิปLINE Ranger ตายลีก แถมเขียนผิดด้วยเดี๋ยวไปแก้ ก่อน นี่คือหลังบ้าน YouTube เลยนะเนี่ย เปิดหลังบ้านให้ดูเลยนะครับเนี่ย มารูปเปลี่ยนยัง เอ๊ะทำไมยังไม่เปลี่ยนวะแป๊บนึงนะทุกคน เอ๊ะรูปมันยังไม่เปลี่ยนเลยต้องรอนานปะเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้ว โอเคเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ก็คือโปรไฟล์ใหม่ของช่องเรานั่นเอง ใครชอบ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องแชร์หรอก กดไลค์แล้วกดติดตามให้กับช่องวัง KaiNoi ด้วยนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอติดตามกันเลยก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี <laughs> โอเคแค่นี้ละไปละบาย